สวัสดีครับ Rujina มะพร้าวบอนไซ นะครับ อ่าวันนี้ นะครับเราจะมา ทดใบนะครับ มะพร้าวสองหน่อ นะครับ สองหน่อไซส์ใหญ่นะครับ อ่าตอนนี้ ปล่อยไว้ นะครับใบสูงนะครับเพื่อจะสร้างลำต้นนะครับ อันนี้ได้ลำต้น ประมาณหนึ่งแล้วก็จะเขียงเพื่อจะทดใบให้มัน เตี้ยนะครับอันนี้เตี้ยประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทดใบกันนะครับผม
あらちゃちゃやりびたびりんらばりたんりんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんでんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたかたかずずずずでやぶあらちゃちゃやりびたびりんらばりたんりんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんでんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたかたかずずずずでやぶ。
โอเคครับผม นะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ตั้งใจจะ ทดใบนะครับแต่ยอดนี้ นะครับ มือหนักไปนิดนึงเลยยอดหักนะครับ ถ้าหักแบบนี้หรือปาดอย่างนี้นะครับเราเป็นลักษณะของการเขียงนะครับการเขียง ส่วนการทดใบนะครับก็จะ กรีดนะครับเปิดยอดเพื่อที่ให้ยอดใหม่ออกมานะครับจะเหลือไว้สักใบสองใบแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรารอยอดใหม่ออกมานะครับก็จะออกทรงเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นการเขียงนะครับ การเขียงแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับในยอดหักนะครับ ก็จะมีรอยยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับเวลายอดมันขึ้นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม